คือพระอาจารย์เจงเลยครับ ในส่วนของตัว อ่าอิฐตัวกำแพงที่กั้นตรงเนี้ยครับ มันมัน มันถูกใจหรือว่ามันแข็งแรงมันอะไรยังไงเกี่ยวกับตรงนี้เป็นไงครับลองบอกผมหน่อย
มันก็สวยงาม
ครับ
สวยงามแล้วก็มันเบิ่งเรียบง่าย แต่ว่ามันดูมีราคา
อืมครับแล้วเราได้ส่วนของราคาที่เขาขาย
ก็ฟัง
กับราคากับตัวสินค้า
ใช้ได้ใช้ได้ราคา
มันเหมาะสมบ่ฮะ
ราคา ราคาใช้ได้เหมาะ
เหมาะสมเหมาะสม
ราคาใช้ได้เหมาะสมครับผม
สม
แล้วก็ถูกใจ
ถ้า
ถูกใจ
ถูกใจ
ถ้าวัดเอานี่ต้องให้ถูกกว่านี้เพราะวัดเอาสั่งเยอะ
ครับผมแน่นอนครับนะครับ
แล้วมันสวย สวยมากมาก โดยที่เราบ่ บ่ บ่ต้องฉาบจั่งซี้นะ ยิ่งบ่ฉาบก็ยิ่งสวย
ฮะ
สำหรับหม้อเฮ็ดเฮ็ดห้องน้ำ
ทาสแลกขึ้นน่ะมันสวยอ่ะ
ครับผมพระอาจารย์
เออ ถ้าสแลกขึ้นน่ะมันงาม
ครับเอ้า
เราเอามาให้เบิ่งก็เลยบอกว่าเออสร้างมากันผนังรองเบิ่งสังงามเขาจังเฮ็ดต่อ
เออครับผม
บอกเพิ่นจังซั่นล่ะก็เลยไปสร้างมา
ครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะมีใช้เพิ่มใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยว
ทำห้องน้ำ
ใช้เพิ่มเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำจะใช้เพิ่ม
อืม
ก็ทำเป็นห้องน้ำนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องฉาบเลย
ใช่โอ้ยยังสุดยอดครับ
แบบนั้นเลยสวยเลย
ดีมากเลยครับ
แม่นครับ
โชว์เลย
มันกันเชื้อราด้วย
มันกันเชื้อรา
ใช่
เชื้อราไม่ขึ้น
ด้วยแล้วก็ผนังมันก็มีลายที่ที่ชัดเจนด้วย
ทำห้องน้ำเราไม่ต้องฉาบ ไม่ต้องลงสี ไม่ต้องอะไรเลย
ครับประหยัด
แบบนี้เลยแดง
งบประมาณ
อ๋อ
ในส่วนของตรงนี้ก็พอดีมันก็จะได้ทำให้โชว์ลายแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเชื้อราคราบอะไรที่เนี้ยมันก็จะไม่มี
จะไปยืดใส่
ครับ ตรงนี้มันก็จะตรงประเด็นแล้วก็เหมาะสมกับตัวห้องน้ำ